รับชมการเล่นรำถวายมือจากศิลปินทีมงานการแสดงของพระเอกขวัญใจมหาชนนฤพลพรทวี เดี๋ยวหลังจากรำเสร็จแล้วนะครับเราออกแขกจ่ายแจกผู้แสดง หลังจากนั้นแล้ว เดี๋ยวเรามาร่วมทำบุญทอดพระป่าไว้วัดโปรดเกตด้วยกันเพื่อร่วมกันยกโบสถ์วัดโปรดเกตให้สูงขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดฝนตก หรือหน้าน้ำมาโบสถ์น้ำก็จะท่วม โบสถ์นะครับเรามาร่วมกันเดี๋ยวบุญนี้เป็นบุญบันเทิงนะครับเดี๋ยวฟังเพลงจากพระเอกนฤพลสักสองสามผลงานเพลงร่วมทำบุญด้วยกัน หลังจากนั้นแล้วได้ชมการ เกนะครับ สาธุสาธุสาธุ ขอบารมีของรอยพระพุทธบาทจำลอง บารมีของหลวงพ่อในพระอารามโบสถ์วาราวิหารบารมีของพระครูประชาตรีวิสารโท ท่านเจ้าวาดวัดโปรดเกตโปรดจงดลบันดาลให้กับคณะจัดงานทุกท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองนอนหลับให้ได้เงินหมื่นตอนตื่นขอให้ จะทำการสิ่งใดขอจงประสบ ทุกๆประการครับ งานประจำปีปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองและยกโบสถ์วัดโปรดเกตโดยมีพระครูประชาตรีวิสารโทเจ้าวาดวัดโปรดเกตครับเป็นประธานจัดงานพร้อมกับคณะกรรมการทายกทายิกาคณะแม่ครัวร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมา งานจัดด้วยกันนะครับตั้งแต่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ไปหมดอีกทีก็วันที่สิบเก้า ห้าวันห้าคืนครับ ทีมงานการแสดงของพระเอกนฤพลพรทวี ได้รับเกียรติจากทางคณะกรรมการร่วมการติดต่อทีมงานการแสดงของพระเอกนฤพล มาทำการแสดงนะครับคือวันนี้ครับ เชิบเชิบจ้าจ้า มาตรฐานลิเกไทยแห่งจังหวัดสิงห์บุรีครับทีมงานการแสดงของสุดยอดลิเกไทยพระเอกขวัญใจมหาชนนฤพล พรทวี ส้มช้างมิตรพันธ์มารินรอตลอดรายการแสดงสิงห์ปฏิมากรไอสาวให้แสงสีและเสียง เฮ้ย เฮ้ย ทีมงานการแสดงของพระเอกขวัญใจมหาชนนฤพล พรทวี จากจังหวัดสิงห์บุรีนะครับท่านผู้ชมจะมีงานแค่หนึ่งคณะติดต่อลิเกสักหนึ่งคณะ ไปประดับเกียรติในงานของพระคุณท่านฝากทีมงานการแสดงของพระเอกขวัญใจมหาชนนฤพล พรทวีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพระคุณท่านสักหนึ่งคณะเรายังไม่โด่งไม่ดังเหมือนศิลปินรุ่นพี่เราหวังเพียงแรงเชียร์แรงใจจากท่านผู้ชมเป็นกำลังแรงขับเคลื่อนให้กับทีมงานการแสดงต่อไปกราบขอบคุณในความรักความเมตตาที่มีให้กับทีมงานการแสดงเสมอมาครับ ชื่อ สาธุสาธุสาธุขอบารมีของ องค์พระพุทธบาทจำลองบารมีของหลวงพ่อในพระอารามโบสถ์พระอารามวิหารสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดโปรดเกตแห่งนี้บารมีของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงบารมีของบรมครูพ่อแก่ทั้งแปดองค์โดลบันดาลให้กับคณะกรรมการทุกท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการสมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนใครปรบมือดังขอให้สตางค์เต็มกระเป๋ารวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณเสียงปรบมือที่มอบให้กับทีมงานการแสดง มาตรฐานลิเกไทยแห่งจังหวัดสิงห์บุรีทีมงานการแสดงของสุดยอดลิเกไทยพระเอกขวัญใจมหาชนนฤพล พรทวีส้มช้างมิสพันธ์มาเล่นร้องตลอดรายการแสดงสิงห์ปฏิมากรและเอนซาจังหวัดสิงห์บุรีให้แสงสีเสียงและช่วงนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลากระผมขอจูงมือสูงเกียรติของพระคุณท่านเข้าสู่อุทยานแห่งการแสดงรับชมการแสดงนาฏดนตรีไทยจากทีมงานการแสดงของพระเอกขวัญใจมหาชนนฤพล พรทวีได้ณบัดนี้ ชีวิตคือการต่อสู้ศัตรูคือยากำลังท่านผู้ชมคือดวงตาท่านเจ้าภาพคือดวงใจปฏิทัศน์ลิเกไทยร่วมสมัยมาตรฐานลิเกไทยพระเอกขวัญใจมหาชนนฤพล พรทวีภูมิใจนำเสนอ
ฮัชชานฤพล พรทวีแสดงแล้วจ้า
มาเลยจ้ะแม่ตาหวาน ส่งศิลปินออกแล้วไปทำการแสดงครับ
เสร็จแล้วจ้า เย้
สุดยอดลิเกไทยพระเอกขวัญใจมหาชนนฤพล พรทวีใครปรบมือดังขอให้รวยรวยรวยครับขอบคุณเสียงปรบมือที่มอบกับทีมงานการแสดง
เอสลามาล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 า ลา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 เฮฮา
ใครเห็นแฟนผมบ้างตามนางมาตั้งหลายวัน
คิ้วต่อข้อกลมผมสั้นเขาเป็นแฟนฉันเขาไม่ได้เป็นแฟนใคร
ตามนางมาถึงบางบัวทองผมเลยเดินท่องมาถึงบางเสาธง
อีกู
บางพลีบางลีบางปะกงผมเลยเดินตรงมาถึงบางไทรบางเขนบางเลนบางคลาตามหาแก้วตาไม่รู้ให้หน้าไปไหนตามหาจนหน้าร้อนเผา
เอาละว่าตามหาจนหน้าร้องเผา
เลยแวะกินข้าวกันที่บางไทรใน
ใครแฟนผมบ้างตามนามาตั้งหลายวันคิ้วต่อข้อกลมผมสั้นเขาเป็นแฟนฉันเขาไม่ได้เป็นแฟนใคร
บางบ่อเห็นแต่บ่อทั้งบางไม่พบหน้านางจะอ้างว้างหรือไทย
จ๋าจ้า
บางซ้อนซ้อนนางหรือเปล่าไม่เคยมีข่าวแม่สาวแก้มใส บางเลนมีแต่เลนเต็มคลองเลยตามหาน้องถึงบางสายไกลตามนางถึงบางกระทุ่ม
เอาละว่าตามนาถึงบางกระทุ่ม
ไม่พบเนื้อนุ่มแสนจะกุมหัวใจ
เฮ้ย
ใครแฟนผมบ้างตามนามาตั้งหลายวันคิ้วต่อข้อกลมผมสั้นเขาเป็นแฟนฉันเขาไม่ได้เป็นแฟนใคร
บางกอกเห็นคนหลอกกันทั้งบางไม่พบหน้านางจะอ้างว้างหรือใด สาวสวยแฟนพี่ไม่มาไม่รู้การดาไปดูลิเกโรงไหน
โรงไหน
หมดเงินเลยต้องเดินกลับบ้าน
เอาละว่าหมดเงินเลยต้องเดินกลับบ้าน
มาดูแฟนฉันกำลังนั่งเลี้ยงควาย
ใครเห็นแฟนผมบ้างตามนางมาตั้งหลายวันคิ้วต่อข้อกลมผมสั้นเขาเป็นแฟนฉันเขาไม่ได้เป็นแฟนใคร
พัชชามาลายูถ้าไม่ได้ดูจะบนเสียดา
สุดยอดลิเกไทยแห่งจังหวัดสิงห์
แขก
ย
บุรีทีมงานการแสดงของพระเอกขวัญใจมหาชนนฤพลพรทวีภูมิใจนำเสนอขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่มาชมการแสดงวันนี้ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับทีมงานการแสดงของพระเอกนฤพลพรทวีครับ
ครับซ้ายมือฮะซ้ายมือ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะครับและเราน้ำใจแขกตัวน้อยๆของเรานะครับกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะฮะไปยังพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อท่านเจ้าวาดนะครับขอบคุณคณะกรรมการขอบคุณนะครับพ่อพี่น้องนะครับชาววัด โปรดเกตทุกๆท่านเลยนะครับซึ่งก็เป็นกำลังใจในคืนวันนี้เดี๋ยวเราจะให้ศิลปินฝ่ายนางและฝ่ายนายบางส่วนนะครับลงไปบอกบุญกับท่านผู้ชมนะฮะยังไงก็ร่วมทำบุญด้วยกันกับทางวัดของเราระหว่างนี้ก็จะร้องเพลงให้ฟังกันไปพลางๆนะฮะ
ท่านผู้ชมทุกท่าน